สวัสดีครับนะครับ เดี๋ยวเรามาอัปเดตนะครับ การก่อสร้างต่อเติมบ้านสวน สุขสมสร้างนะครับ นี่คือตัวบ้านหลังเดิมนะครับ ตัวบ้านหลังเดิมนี้สร้างไว้เมื่อปี สองห้า ห้าหนึ่งนะครับ น่าจะได้ ครับ มีต้นสับปะรดสีต้นสับปะรดสี ตัวบ้านหลัง หลังใหม่เนี่ยจะมาอยู่ ในโซนบริเวณโซนนี้นะครับ ผมพาไปดู ตอนนี้กำลังก่อสร้างอยู่ เป็นบ้าน ยกพื้นสูงนะครับ ยกพื้นสูง มีใต้ยกพื้นใต้ถุนสูงแบบนี้นะ นะครับ ขึ้นบันได นี่คือตัวบ้านหลังเก่า ขึ้นบันไดไปนะครับ นี่ห้องครัวห้องครัว ครับ ยังไม่เสร็จเนาะ อ่า วันนี้ช่างมากั้นฝาบ้านอยู่ บรรยากาศจะเป็นประมาณนี้นะข้างบนเนาะ ส่วนนี้จะเป็นห้องน้ำนะครับ ข้างบนจะเป็น สองห้องนอนสองห้องน้ำ เป็นวิวยอดไม้นะข้างบน นี่บ้านหลังเก่า โอเคนะครับ ช่วงนี้ก็ได้ นี่ใต้ถุนสูงนี้นะ ครับกำลังก่อสร้างอยู่เนาะ อัปเดตแค่นี้นะครับ